ตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่ที่ตลาดนัดกัลปพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวมาเดินเที่ยวกันดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยค่ะ
ของมีเยอะปะ
ของมี ไม่เยอะนะ
แม่คิดถูกแล้ว
แม่คิดถูกแล้วนะที่ไม่เดินมา
เดี๋ยวเดินไปดูเสื้อฝั่งนี้ก่อนปะ
เอาตรงๆแม่คิดถูกแล้ว
ฮะ
แม่คิดถูกแล้ว
โอ้ยเสื้อสวยอ่ะ ตัวร้อยแปดสิบเหรอ สวยดี มันบางไปป่ะลูก อืม
จะเอาสองตัวนี้
เอาละเลือกให้พ่อตัวหนึ่งชอบตัวไหน
อันนี้ดูเข้มๆอันนี้ก็ดูหน้าหาหน่อย
ไหน
หน้าดูหน้าดิ
อ่ะ
เอาให้พ่อตัวนี้
ซื้อให้พ่อใช่ป่ะ
ขอเลือกให้พ่อ
ต่อพี่หน่อยดิได้เท่าไหร่
ได้สองตัวสามร้อยแล้วกัน
ว้าว ฉลองวันพ่อฟิล์มซื้อเหรอ
ไม่เอาตังมา
ฟิล์มซื้อแต่พ่อจ่ายกูว่าละ <laughs> เดือดร้อนอีกแล้ว ใครจ่ายวะเนี่ย
พ่อจ่ายไม่เอาตังมา
โห อ้าว เอ๊ะ
เสื้อ ได้เสื้อแล้ว
ไปได้สิ่งต้องการเราก็กลับ
หาอะไรกินก่อนเร็วหาน้ำกินอยากกินน้ำ
น้ำอะไร
เดี๋ยวดูก่อน
เอาไปแล้ว
พี่เอาบลูเบอร์รี่โซดาป่ะ
สั่งอะไรนะเนี่ย
บลูเบอร์รี่โซดา
คิดว่าอร่อยปะ ฮะ
อร่อย
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันใช่ปะ
จ้ะ
แล้วแม่กับน้องอะ ทิ้งไว้ในรถ <laughs> ร้านอะไรเอ่ยวันนี้ว่าร้านอะไร
แก้วลำจัง
แก้วลำจังเหรอ
ชื่อแปลกๆอ่ะ
รสชาติเป็นไง
ยังไม่ชิมเลย บลูเบอร์รี่
อร่อยไหม
อร่อยผสมโซดา
คิดว่าให้น้องฟิวกินเนี่ยตื่นเลยปะ
ตื่นเลยอร่อยค่ะ
อร่อยใช่ปะ อ่ะปานำไปเลยกลับบ้าน
กลับบ้าน
หรือเที่ยวต่อ
เที่ยว
อ่ะเที่ยวต่อเดินไป
เดี๋ยวฟิล์มนะคะ จะซื้อไอติมผัดไปฝากน้องฟิว นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการผัดกันเลยนะคะ
ฟิล์มสั่งอะไรอะลูก
ช็อกโกแลต
ฮะ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแล้วอะไรอีก
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับ เอาอะไรโอริโอ เอาเป็นไอติมผัดวานิลา เดี๋ยวมาดูพี่เขาทำกันเลยนะคะ
เขาเรียกว่า
ไอติมผัด
เหรอ
เดี๋ยวเพื่อหน้าตาทางร้านขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง
พี่ขออนุญาตเอาไปลงใน YouTube นะ
ได้ครับผม
โอ้โห
ช็อกชิปถ้ามันโดนกระทะความเย็นแล้วมันจะแข็ง จะเป็นก้อนๆนิดนึง สวัสดีครับไอติมผัดครับผม
อยากได้ถาดนี้ไปไว้ที่บ้านมากอะ
มีครับ ไปทำเล่นใช่ไหม
พี่ก็สายโหดจริงๆอ่ะ
เหลือไว้เคี้ยวนิดนึง
ฟิล์มคิดว่าอร่อยไหม นะพี่ก็ทำสุดฝีมือเลยใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะโหดโหดมากด้วย
โหดมากด้วยอ่ะอย่ามีเรื่องกับพี่นะสับยับ
ท็อปปิ้งนี่กินไปนี่กลืนได้เลยนะครับไม่ต้องเคี้ยว
ละลายในปากเลยใช่ไหม สายโหด
มีเพิ่มวิปครีมไหมครับ เพิ่มนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ชิมก่อนราดซอสนะครับ ชิมก่อนราดซอส
แล้วตกแต่งรอกับฟิว
ครับไม่มีคิวนะครับ
เรื่องนี้ถนัดละเลงใหญ่เลย ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ได้ของครบแล้วทั้งเสื้อของกินเต็มเลย แล้วฟิล์มนะคะก็จะขึ้นรถแล้วกลับบ้าน ยังไม่กลับเดี๋ยวไปตลาดน้ำสำเพ็งสองต่อ